สัญลักษณ์การชนกันเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางความลำบากแต่เมื่อเขาตัดสินใจช่วยหญิงเศรษฐีนีคนหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป สัญลักษณ์การชนกัน มันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นความลึกลับ และสร้างความสงสัย ทำให้ผู้ชมอยากรู้และติดตามจนถึงตอนจบ ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนอีก 2-3 เวอร์ชันฮุกแบบสั้นและยาวให้คุณเลือกใช้ได้เลยเพื่อความหลากหลายและดึงดูดผู้ชมมากขึ้นครับ เด็กชายยืนอยู่ริมถนน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง รองเท้าขาดคู่เดียวพอเดินไปได้ มือเขาสั่นเพราะความเหน็บหนาวและหิว สายฝนเริ่มโปรยปรายลงมา หยดน้ำเย็นเฉียบกระทบใบหน้า ดินและติดรองเท้า กลิ่นอับชื้นลอยปะปนกับกลิ่นฝน สายตาของเขากวาดไปทั่ว เห็นผู้คนรีบเร่งเดินผ่าน ไม่มีใครสนใจเด็กชายตัวเล็กๆที่ยืนเปียกชื้น จังหวะหัวใจเต้นแรงขึ้นเมื่อเห็นหญิงเศรษฐีนีผู้มั่งคั่ง เธอกำลังเดินลุยฝนพร้อมร่มสีทอง ใบหน้าสวยงามแต่เต็มไปด้วยความรีบร้อน เด็กชายเห็นกระเป๋าสตางค์หล่นจากมือเธอ และโดยสัญชาตญาณ เขารีบวิ่งไปเก็บให้ทัน มือเย็นเฉียบของเขาสัมผัสกับกระเป๋าหนังหรู หัวใจเต้นแรง ไม่แน่ใจว่าควรส่งคืนอย่างไร หญิงเศรษฐีนีหันกลับมา สายตาของเธอพบเด็กชายตัวเล็ก ความเงียบเกิดขึ้นชั่วครู่ ฝนตกหนักแต่โลกเหมือนหยุดหมุน เด็กชายยื่นกระเป๋าให้ มือสั่นแต่สายตาแน่วแน่ หญิงเศรษฐีนีรับด้วยความประหลาดใจ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตกใจ หญิงเศรษฐีนีจ้องเด็กชายด้วยสายตากว้าง ราวกับไม่เชื่อว่าสิ่งที่เห็นคือความจริง ฝนตกกระหน่ำรอบตัวทั้งคู่ เสียงหยดน้ำกระทบพื้นปูนดังก้องในหัวใจ เด็กชายยืนนิ่ง ลมหายใจร้อนผสมไอฝนฟุ้งขึ้นเป็นละออง มือที่ยื่นกระเป๋าสั่นเล็กน้อย แต่ความกล้าหาญอยู่ในสายตา หญิงเศรษฐีนีค่อยๆยกมือสัมผัสหัวไหล่เขา เสียงฝนตกยังคงดัง แต่โลกทั้งใบกลับเหมือนเงียบไปชั่วขณะ เธอยิ้มบางๆอย่างไม่คาดคิด น้ำตาไหลอาบแก้มเบาๆ หนูน้อย หนูมีน้ำใจเกินวัยจริงๆ น้ำเสียงอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เด็กชายก้มหน้าลง ไม่กล้าพูดอะไร แต่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ หญิงเศรษฐีนีหยิบเงินบางส่วนจากกระเป๋า ยื่นให้เด็กชาย แต่เขาเพียงส่ายหน้าเบาๆ ผมไม่เอาเงินครับ ผมแค่ช่วยคุณเท่านั้น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความประทับใจ รอยยิ้มของเด็กชายเรียบง่ายแต่เปล่งประกาย ฝนที่ตกหนักกลับกลายเป็นฉากหลังของความมหัศจรรย์ หญิงเศรษฐีนีมองเด็กชายอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความคิดหนักแน่น ฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด แต่หัวใจเธอกลับอบอุ่นขึ้นทุกวินาที เธอย่อตัวลงให้เด็กชายสบตา หนูคงลำบากมากใช่ไหม เด็กชายพยักหน้าเล็กน้อย ตาใสสะท้อนความเหน็ดเหนื่อยและความหวัง หญิงเศรษฐีนีถอนหายใจลึก แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตั้งแต่วันนี้ฉันจะช่วยให้ชีวิตหนูเปลี่ยนไป เด็กชายอึ้ง ไม่ทันได้พูดอะไร หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะกระโดดออกมา ฝนยังคงโปรยปราย แต่เหมือนทุกหยดน้ำเป็นสัญญาแห่งความหวัง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้น โทรหาเลขาส่วนตัว สั่งให้เตรียมความช่วยเหลือทันที บ้านใหม่โรงเรียนดีและโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เด็กชายยืนตัวแข็ง ไม่เชื่อว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำ จะพลิกโลกทั้งใบของเขาได้ ความดีเล็กๆของเขา กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ เด็กชายย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ทุกสิ่งรอบตัวแตกต่างจากชีวิตเดิมอย่างสิ้นเชิง พื้นบ้านเงาวับ ห้องเรียนส่วนตัวเต็มไปด้วยหนังสือและอุปกรณ์การเรียนทันสมัย สวนกว้างพร้อมต้นไม้เขียวชอุ่มต้อนรับทุกย่างก้าว แต่ใจของเด็กชายยังคงอ่อนโยน เขาไม่ลืมวันฝนพรำที่ช่วยหญิงเศรษฐีนี รอยยิ้มและความอบอุ่นที่เธอมอบให้ ยังคงส่องสว่างในหัวใจเขา ในโรงเรียนใหม่ เด็กชายเรียนอย่างตั้งใจ ครูและเพื่อนๆต่างประทับใจในความมุ่งมั่น แต่เขายังคงเป็นเด็กผู้ชายเรียบง่าย ไม่เคยลืมความจริงใจและคุณค่าของความช่วยเหลือเล็กๆ คืนหนึ่ง เด็กชายมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนโปรยปรายเบาๆ เขายิ้มอย่างสงบ รู้ว่าความดีที่เขาทำได้เปลี่ยนชีวิตเขาและคนอื่นไปตลอดกาล วันหนึ่งหญิงเศรษฐีนีเดินทางมาที่บ้านของเด็กชาย ฝนโปรยปรายเบาๆเหมือนวันนั้นที่เขาช่วยเธอ เด็กชายวิ่งออกไปต้อนรับด้วยรอยยิ้มกว้าง หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความอบอุ่น หญิงเศรษฐีนีมองเขาอย่างพอใจ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หนูจำวันนั้นได้ไหม วันที่หนูช่วยฉันกลางสายฝน เด็กชายพยักหน้า สายตาของเขาเปล่งประกายความทรงจำและความดีใจ เธอเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่น หนูรู้ไหม ความดีเล็กๆของหนู ได้เปลี่ยนทั้งชีวิตหนูและชีวิตฉันไปตลอดกาล เด็กชายรู้สึกตื้นตัน น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเข้าใจทันทีว่า ความเมตตาและความช่วยเหลือ สามารถพลิกโลกของใครบางคนได้อย่างมหัศจรรย์ หญิงเศรษฐีนียิ้มให้ แล้วพูดประโยคสุดท้ายที่เด็กชายจะจำไปชั่วชีวิต จำไว้นะหนู ทุกความดีที่เราทำแม้เพียงเล็กน้อย มันมีพลังเปลี่ยนชีวิตได้เสมอ ตั้งแต่นั้นมา เด็กชายใช้ชีวิตทุกวันด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่น เขาไม่ลืมบทเรียนสำคัญที่หญิงเศรษฐีนีสอน ทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อย สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ใครบางคนได้ ผู้คนรอบตัวเริ่มเห็นความแตกต่างในตัวเขา ความอ่อนโยนความเมตตาและความตั้งใจ ทำให้เขาได้รับความรักและความเคารพจากทุกคน แม้ชีวิตเริ่มต้นจากความยากจน แต่ด้วยหัวใจที่ดีและโอกาสที่ได้รับ เด็กชายคนนี้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สง่างาม ไม่เพียงประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เรื่องราวของเขาและหญิงเศรษฐีนี กลายเป็นบทเรียนซาบซึ้งในใจคนไทย เตือนใจทุกคนว่า ความดีและความเมตตา สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เหนือจินตนาการ เรื่องราวของเด็กชายยังถูกเล่าขานต่อไป ในหมู่บ้านโรงเรียนและชุมชนต่างๆ ทุกคนจดจำเรื่องราวนั้น ไม่ใช่เพราะความร่ำรวยของหญิงเศรษฐีนี แต่เพราะความกล้าและน้ำใจของเด็กชาย เด็กชายเติบโตขึ้นด้วยความเข้าใจว่า ความช่วยเหลือและความเมตตาไม่จำเป็นต้องใหญ่โต เพียงแค่ตั้งใจจริงและทำด้วยหัวใจ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ และทุกครั้งที่ฝนโปรยปราย เด็กชายจะนึกถึงวันนั้น วันที่เขายื่นมือช่วยหญิงเศรษฐีนี รอยยิ้มและคำพูดของเธอยังคงส่องแสงในหัวใจเขา เรื่องราวนี้สอนให้ทุกคนรู้ว่า แม้เป็นเพียงเด็กชายตัวเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ด้วยความดี น้ำใจเล็กๆ สามารถพลิกชีวิตใครสักคนได้เหนือความคาดคิด และนับแต่นั้นเป็นต้นมา เด็กชายไม่เพียงเติบโตอย่างมั่นคง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบตัว เพื่อนๆและชุมชนเห็นตัวอย่างของความกล้าหาญและน้ำใจ เขาช่วยเหลือคนอื่นอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน ความดีเล็กๆของเขาสะสมจนกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ เหมือนวันที่เขายื่นมือช่วยหญิงเศรษฐีนีในฝน เรื่องราวนี้ยังคงถูกเล่าต่อ เป็นตำนานของความเมตตาและความกล้าหาญที่ทำให้ผู้คนตระหนักว่า แม้เพียงการกระทำเล็กๆของใครสักคน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและโลกใบนี้ได้ และในทุกครั้งที่มีคนช่วยเหลือกัน เรื่องราวของเด็กชายคนนี้ก็ยังสะท้อนอยู่ในใจทุกคน น้ำใจและความกล้า คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้เหนือความคาดคิด ทุกครั้งที่เรื่องราวถูกเล่าซ้ำ ผู้คนต่างตระหนักถึงพลังของความดี เด็กชายที่เคยจนแต่ใจเต็มไปด้วยความเมตตา กลายเป็นตัวอย่างของความหวังและแรงบันดาลใจ แม้หลายปีผ่านไป ภาพวันฝนโปรยปรายและรอยยิ้มของหญิงเศรษฐีนี ยังคงชัดเจนในใจของเขา เป็นเครื่องเตือนใจว่าการกระทำเล็กๆ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผู้คนที่ฟังเรื่องราวนี้ ต่างสะท้อนตัวเอง และตระหนักว่า ทุกคนสามารถเป็นแรงเปลี่ยนแปลงให้ใครสักคนได้ เพียงน้ำใจเล็กๆ และความกล้า ก็สามารถพลิกชีวิตและโลกใบนี้ได้อย่างมหัศจรรย์ เรื่องราวของเด็กชายและหญิงเศรษฐีนี ไม่เพียงเป็นบทเรียนของชีวิตส่วนตัว แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชุมชนทั้งเมือง ผู้คนเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้น แม้เป็นสิ่งเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เด็กชายเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่หัวใจยังคงบริสุทธิ์เหมือนวันฝนตกนั้น เขายังคงทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และทุกครั้งที่มีโอกาส เขาจะนึกถึงวันที่ชีวิตของเขาถูกเปลี่ยนด้วยความช่วยเหลือเล็กๆ เรื่องราวนี้สอนทุกคนว่า ความกล้าและน้ำใจแม้เพียงเล็กน้อย สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้ ความดีของเราสามารถส่องสว่างโลกของใครบางคนได้เสมอ และจากวันนั้นเป็นต้นมา ชื่อของเด็กชายไม่ได้ถูกจดจำเพียงเพราะความจนในอดีต แต่เพราะความกล้าและน้ำใจที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนรอบตัว หญิงเศรษฐีนียังคงติดตามชีวิตเขา คอยสนับสนุนและให้คำแนะนำเมื่อเขาต้องการ ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ใช่เพียงผู้ให้และผู้รับ แต่เป็นสายสัมพันธ์ของความเชื่อใจและความเคารพ ผู้คนในชุมชนเริ่มพูดถึงเรื่องราวนี้ต่อต่อกัน กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆและผู้ใหญ่ ทุกคนเรียนรู้ว่าการทำความดีไม่เคยสูญเปล่า และแม้เวลาจะผ่านไป รอยยิ้มของเด็กชายและคำพูดของหญิงเศรษฐีนี ยังคงส่องแสงในใจทุกคน เป็นเครื่องเตือนใจว่าความดีเล็กๆสามารถพลิกชีวิตได้ เพียงน้ำใจและความกล้าเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการ เรื่องราวของเด็กชายค่อยๆกลายเป็นตำนานเล็กๆ ที่ถูกเล่าขานในหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียง ผู้คนจำได้ไม่ใช่เพราะเขาได้รับความช่วยเหลือจากเศรษฐีนี แต่เพราะหัวใจที่กล้าและความเมตตาที่เขามอบให้ เด็กชายเติบโตขึ้นด้วยความเข้าใจว่า ความดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แม้เพียงการกระทำเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ ทุกครั้งที่เขาเห็นใครลำบาก เขาจะยื่นมือช่วยโดยไม่ลังเล และทุกครั้งที่มีคนช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องราวของเขาก็ยังคงถูกเล่าซ้ำ เพื่อเตือนใจว่า น้ำใจและความกล้า สามารถสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตใครสักคนได้เสมอ และตลอดหลายปีต่อมา เด็กชายกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ แต่หัวใจของเขายังคงบริสุทธิ์และอ่อนโยน เหมือนวันแรกที่เขายื่นมือช่วยหญิงเศรษฐีนีกลางสายฝน เขาใช้ชีวิตไม่เพียงเพื่อความสำเร็จส่วนตัว แต่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและส่งต่อความดี ทุกการกระทำของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจและความเมตตา ผู้คนรอบตัวต่างยกย่องและเรียนรู้จากตัวเขา เรื่องราวของเขากลายเป็นบทเรียนซาบซึ้ง สอนให้รู้ว่าแม้เพียงความดีเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกของใครสักคนได้ และแม้เวลาจะผ่านไปอีกกี่ปี รอยยิ้มและความเมตตาของเด็กชาย ยังคงส่องสว่าง เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทุกคน ความดีเล็กๆ และความกล้า สามารถเปลี่ยนชีวิตและโลกใบนี้ได้เหนือจินตนาการ เรื่องราวของเด็กชายยังคงสะท้อนอยู่ในใจผู้คน ทั้งเพื่อนบ้านครูและเด็กๆรุ่นใหม่ ทุกคนเรียนรู้ว่าการกระทำเล็กๆ ด้วยหัวใจที่จริงใจ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้ หญิงเศรษฐีนียังคงติดตามชีวิตเขา แต่ไม่เพียงเพื่อให้ความช่วยเหลือ เธอยังยกย่องเขาเป็นตัวอย่างของความกล้าและน้ำใจ ที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น เด็กชายเติบโตอย่างมั่นคง หัวใจเต็มไปด้วยความเมตตาและความตั้งใจ ทุกการกระทำของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และทุกครั้งที่เขาช่วยใครสักคน เรื่องราวของเขาก็ยังคงถูกเล่าขาน จนกลายเป็นบทเรียนซาบซึ้งในใจคนไทย สอนให้ทุกคนเข้าใจว่า เพียงน้ำใจและความกล้าเล็กๆ ก็สามารถพลิกชีวิตใครสักคนและเปลี่ยนโลกได้เสมอ และในที่สุดเรื่องราวของเด็กชายก็กลายเป็นตำนานแห่งความเมตตา ผู้คนทุกวัยยังคงเล่าขานต่อๆกัน ไม่เพียงเพราะเขาได้รับโอกาสจากหญิงเศรษฐีนี แต่เพราะหัวใจที่กล้าและความดีที่เขาเลือกจะทำ แม้เวลาผ่านไปหลายปี ภาพวันฝนตกกลางถนนยังคงชัดเจนในใจของเขา รอยยิ้มของหญิงเศรษฐีนี และความรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้ช่วยเหลือ ยังคงเป็นแรงผลักดันให้เขาทำความดีต่อไป เด็กชายผู้เคยจนและอ่อนแอ ได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สง่างาม พร้อมหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และทุกครั้งที่เขาช่วยใครสักคน เขาก็รู้ว่าความดีเพียงเล็กน้อยนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและโลกของใครสักคนได้จริงๆ ความกล้าและน้ำใจ คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้เหนือจินตนาการ เรื่องราวของเด็กชายค่อยๆ แพร่หลายไปทั่ว ผู้คนในชุมชนและเมืองใกล้เคียง ต่างพูดถึงความกล้าและน้ำใจของเขา เด็กชายกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างเรียนรู้ว่า การกระทำเล็กๆ ด้วยหัวใจจริงใจ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หญิงเศรษฐีนียังคงติดตามชีวิตเขา แต่เธอไม่ได้เข้าไปคอยชี้นำ เพราะเด็กชายได้เรียนรู้และเติบโต พร้อมหัวใจที่เข้มแข็งและเมตตา ทุกครั้งที่มีผู้คนลำบาก เด็กชายจะยื่นมือช่วยทันที และเรื่องราวของเขาก็ยังถูกเล่าซ้ำ กลายเป็นบทเรียนซาบซึ้งในใจผู้คนทุกคน เพียงน้ำใจและความกล้าเล็กๆ ก็สามารถพลิกชีวิตใครสักคนและเปลี่ยนโลกได้เสมอ และเรื่องราวนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงในชุมชนเล็กๆ ข่าวของเด็กชายและการกระทำอันกล้าหาญของเขา เริ่มถูกเล่าขานในเมืองใหญ่ ผู้คนต่างตระหนักว่าแม้เพียงเด็กชายตัวเล็กๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างและแรงบันดาลใจให้ใครสักคนได้ เด็กชายเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง หัวใจเต็มไปด้วยความเมตตาและความตั้งใจ ทุกการกระทำของเขาส่องแสงเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่น และทุกครั้งที่เขายื่นมือช่วยใครสักคน โลกก็เหมือนเปลี่ยนไปเล็กๆแต่ชัดเจน หญิงเศรษฐีนียังคงภูมิใจ และย้ำเตือนผู้คนรอบตัวเสมอว่า ความดีเล็กๆของใครบางคน สามารถพลิกชีวิตและโลกของหลายคนได้ น้ำใจและความกล้า คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตและโลกใบนี้ได้เหนือจินตนาการ เวลาผ่านไปหลายปี เรื่องราวของเด็กชายกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคน ทั้งในหมู่บ้านโรงเรียนและชุมชนรอบข้าง ผู้คนจดจำไม่ใช่เพราะเขาร่ำรวยหรือมีชื่อเสียง แต่เพราะหัวใจที่กล้าและน้ำใจที่บริสุทธิ์ เด็กชายเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ยังคงช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทุกครั้งที่เขาเห็นใครลำบาก เขาจะยื่นมือช่วยทันทีด้วยความเต็มใจ หญิงเศรษฐีนียังคงติดตามความสำเร็จและการกระทำดีของเขา และทุกครั้งที่เธอเล่าเรื่องนี้ ก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เช่นกัน เรื่องราวนี้กลายเป็นบทเรียนซาบซึ้งในใจคนไทย สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความกล้าและน้ำใจแม้เพียงเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนชีวิตและโลกใบนี้ได้จริงๆ และในทุกๆวัน เด็กชายยังคงเดินไปตามทางชีวิตของเขา หัวใจเต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ทุกการกระทำของเขาแม้เพียงเล็กน้อย กลับสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับผู้คนรอบตัว ผู้คนที่เคยเห็นเรื่องราวของเขา ต่างพากันเรียนรู้และประพฤติตนตาม แรงบันดาลใจจากเด็กชายตัวเล็กๆ ทำให้ชุมชนเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเกื้ออาทร แม้เขาจะโตขึ้นและชีวิตเปลี่ยนไปมาก เด็กชายยังคงระลึกถึงวันฝนพรำ วันที่เขาได้ช่วยหญิงเศรษฐีนี และเข้าใจว่าความดีเล็กๆนั้น สามารถพลิกชีวิตของใครสักคนได้อย่างมหัศจรรย์ ทุกการกระทำที่เกิดจากหัวใจ สามารถสร้างปาฏิหาริย์และเปลี่ยนโลกได้เสมอ เรื่องราวของเด็กชายยังคงสะท้อนอยู่ในใจของผู้คน แม้เวลาผ่านไปหลายปี ผู้ใหญ่เล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆเล่าต่อให้เพื่อนฟัง กลายเป็นตำนานเล็กๆที่สอนใจทุกคน ทุกครั้งที่ใครเห็นใครลำบาก พวกเขาจะนึกถึงเด็กชายตัวเล็กๆ ที่เคยยื่นมือช่วยหญิงเศรษฐีนีกลางสายฝน และทุกครั้งที่ช่วยเหลือใครสักคน พลังแห่งความดีนั้นก็ยังคงส่องแสง เด็กชายเติบโตขึ้นอย่างสง่างาม หัวใจเต็มไปด้วยความเมตตาและความกล้า ทุกการกระทำของเขาเป็นแรงบันดาลใจ และบทเรียนของเขายังคงถูกจารึกในใจผู้คน ความดีและความกล้าเล็กๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตและโลกของใครสักคนได้เสมอ และทุกครั้งที่เรื่องราวนี้ถูกเล่าซ้ำ ผู้คนจะระลึกถึงบทเรียนสำคัญ ว่าแม้เพียงเด็กชายตัวเล็กๆ ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนชีวิตผู้อื่นได้ เด็กชายเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็ง ไม่เพียงประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว แต่ยังเป็นแบบอย่างของความเมตตาและความกล้า ทุกคนที่พบเขารู้สึกถึงพลังของความดีที่แท้จริง หญิงเศรษฐีนียังคงยิ้มเมื่อคิดถึงเหตุการณ์นั้น เพราะความช่วยเหลือเล็กๆของเด็กชาย ได้เปลี่ยนทั้งชีวิตเขาและเธอไปตลอดกาล และเรื่องราวนี้จะยังคงอยู่ เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อๆไป ให้เข้าใจว่า ความกล้าและน้ำใจเล็กๆ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตใครสักคนได้ ตลอดหลายปีต่อมา เรื่องราวของเด็กชายยังคงถูกเล่าขาน ทั้งในครอบครัวโรงเรียนและชุมชน ทุกคนจดจำไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะหัวใจที่กล้าและน้ำใจที่บริสุทธิ์ เด็กชายเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สง่างาม แต่หัวใจยังคงอ่อนโยนและเมตตา ทุกการกระทำของเขาเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้ผู้คนรอบตัวรู้ว่าความดีเล็กๆ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ หญิงเศรษฐีนียังคงภาคภูมิใจในตัวเขา และเรื่องราวของเขาก็ยังคงถูกถ่ายทอด สอนให้ทุกคนเข้าใจว่า น้ำใจและความกล้าแม้เพียงเล็กน้อย สามารถพลิกชีวิตและโลกใบนี้ได้เหนือความคาดคิด และในที่สุดเรื่องราวทั้งหมดก็ปิดฉากลงอย่างสงบ เด็กชายเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งและเมตตา หัวใจของเขายังคงบริสุทธิ์เหมือนวันแรกที่ยื่นมือช่วยหญิงเศรษฐีนี เขาใช้ชีวิตทุกวันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ทุกการกระทำของเขา กลับสร้างแรงบันดาลใจและความเปลี่ยนแปลงให้กับผู้คนรอบตัว หญิงเศรษฐีนียังคงภูมิใจและติดตามชีวิตเขา เรื่องราวของเด็กชายกลายเป็นบทเรียนซาบซึ้ง ที่ถูกเล่าขานต่อไป เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้ว่า ความกล้าและน้ำใจเล็กๆ สามารถพลิกชีวิตใครสักคนและเปลี่ยนโลกได้อย่างมหัศจรรย์ เด็กชายเรียนรู้ว่าความดีไม่เคยสูญเปล่า และทุกครั้งที่เขายื่นมือช่วยใคร โลกก็สว่างไสวขึ้นอีกครั้ง รอยยิ้มและหัวใจที่เต็มไปด้วยเมตตา จะคงอยู่ตลอดไป เป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจให้ทุกคนจำไว้เสมอ